สวัสดีนะครับท่านผู้ชม พบกับสูตร2ตัวบนนะครับ ให้สูตรนี้เป็นสูตรที่1นะครับเพราะว่ามีหลายสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับตุลานะครับ63นะครับ2ตัวบนนะครับบางทีสูตรให้บนก็ไปออกล่างนะครับให้ล่างก็ออกบนนะครับเพราะฉะนั้นซื้อติดไปด้วยนะครับ มาดูไล่ตั้งแต่งวดวันที่16สิงหานะครับ มีทั้งหมด2รอบนะครับ รอบ1กับรอบ2นะครับรอบ1ครับใช้9นะครับ1ครั้งนะครับบวกด้วย8 1ครั้ง แล้วก็บวกด้วย1 3ครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยบวก8อีก1ครั้งปิดท้ายด้วยบวก1นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ29เลขท้ายก็คือ9นะครับ รอบที่2ครับ9 1ครั้งบวก5 1ครั้ง บวก8 2ครั้งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบวก7นะครับ อันนี้ลืมใส่ บวก7นะครับ ผลบวกครับรวมกันได้37นะครับดึงตัวท้ายมาก็คือ7นะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือ97นะครับ ก็ตรงๆนะครับสูตรนี้นะครับ ต่อไปดูงวดวันที่1นะครับ1กันยานะครับ รอบแรกครับ9 1ครั้งนะครับบวกด้วย9อีก1ครั้ง บวกด้วย7อีก3ครั้งแล้วก็บวกด้วย8 1ครั้ง ปิดท้ายด้วยบวก1นะครับ ผลลัพธ์ได้48นะครับดึงตัวท้ายมาก็คือ8รอบที่2นะครับ9 1ครั้ง บวกด้วย9 1ครั้ง นะครับแล้วก็บวกด้วย9อีก2ครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวก7ผลลัพธ์ได้43ดึงตัวท้ายมันก็คือ3นะครับ เลขที่ออกนะครับคำนวณได้คือ83นะครับ ก็ตรง นะครับ83นะครับ ต่อไปครับ งวดวันที่16นะครับ รอบแรกครับ2นะครับ1ครั้ง บวกด้วย0 1ครั้งนะครับบวกด้วย3 3ครั้ง บวกด้วย7 1ครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวก1นะครับ ผลลัพธ์ได้19เลขท้ายก็คือ9นะครับ รอบที่2ใช้2 1ครั้งบวก4 1ครั้งบวก5 2ครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวก7นะครับผลลัพธ์ได้23นะครับ เลขท้ายก็คือ3เลขที่ออกนะครับก็คือ93นะครับ สูตรนี้ก็ตรงอีกนะครับ93นะครับ ต่อไปมาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับ สูตรก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไล่มาแต่ละงวดเลยนะครับสังเกตดูนะครับ รอบแรกนะครับ ใช้8นะครับ1ครั้ง บวกด้วย8อีก1ครั้งนะครับ บวกด้วย3 3ครั้ง บวก3บวก3แล้วก็บวก3บวก9นะครับอีก1ครั้ง ปิดท้ายด้วยบวก1นะครับ ผลลัพธ์ครับได้เท่ากับ35นะครับ เลขท้ายก็เป็น5นะครับรอบที่2นะครับใช้8 1ครั้ง บวกด้วย7 1ครั้ง บวกด้วย5 2ครั้งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบวก7ผลลัพธ์ครับได้32เลขท้ายก็คือ2นะครับ คำนวณได้ตามนี้นะครับ ว่างวดต่อไปเนี่ยออก52นะครับ เป็นงวดของ วันที่16นะครับ ตุลานะครับ ลองดูนะครับเผื่อเลขโดนใจนะครับ เป็นสูตรการคำนวณนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ